สบายดีทุกคนมื้อนี้ มาฮอดสาว สาวดำ สบายดี
สวย
มานั่งน้ำเอ้ยดูนี่มานั่งน้ำเอ้ยดูผู้ใดงามกว่ากันแล้ว แวว เอาเรื่องโทรศัพท์ใหม่เพื่อนฮะเป็นจากได้ใช้ดีเหรอ หรือมันพังละ
ก็บ่ได้ฟัง ลิ้นได้อยู่
อ๋อลินได้อยู่ สบายดีไหมเท่า
นอน
เพื่อนเดตะกินมานี่
เก่งไหม
แกงหน่อไม้ อ๋อ อ่ะแล้วเพื่อนคือบอกอัพคลิปอัพรูปอัพหยังซะ ฮะ
อัปรูปแนวใด
โทรศัพท์ใหม่ คือบ่โพสต์รูปโพสต์หยังซะถ่ายรูปลงเนี่ย ฮะ
บ่เป็นเฮ็ด
บ่เป็นเฮ็ดจากไดเอ้ายังบ่ได้ไปอันนั้นหรอเปลี่ยนเฟซเปลี่ยนหยังหรอ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วคือบ่ลงซะบ่เป็นเฮ็ดจากไดแต่เครื่องเก่าก็ยัง ลงสตอรี่ว่าซั่น ใช้ดีกว่าอันเก่าเหรอ ดีอยู่
ก็กลัวแหล้วมันยังใหม่เนาะ
อ๋อมันยังใหม่
มันเก่าก็คือเดียว
ถ้ามันเก่าแล้วมันก็คือเดียวเลยติ มันเล็กน้อยก็หลายนะ มื้อนี้บ่ได้มีขนมเด้อมื้อนี้ <laughs> มาเข้ามาเลย อันนี้สาวดำบ้านนาเกียวทุกคน มาก็ต้องมาแวะเพราะว่าเพิ่นฝากเพิ่นฝาก คุณสุรินทร์เนี่ยเพิ่นฝากมา เพราะว่าวันนี้เพราะผมมาเพิ่งมาต้นเดือนอันนี้มันเป็นของเดือนหน้า มันเป็นของเดือนหน้าเพิ่นฝากมาสี่ร้อยอีกงั้นเดี๋ยวผมสิเอาให้สี่ร้อย สี่ร้อยบาท อัน มันเป็นเงินราวสองแสน สองแสนห้าสิบ สาม เนาะ นับเบิ่งว่าเดี๋ยว
<laughs> บ่นับก็ได้ขอบใจเด้อ
สองแสนห้าทุกคน ผมมีอย่างเป็นต้นแต่ว่าถ้าผ่านมาเพิ่นกะสิฝากมาแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิฝากมาเท่า อีกเท่าใด ถ้าเพิ่นฝากมาก็สิแวะมาให้อันนี้แหละ แต่ว่าคุณบุญเหลือนะเพิ่นฝากโทรศัพท์มาให้เนาะรอบก่อน แล้วก็ฝากเงินมาให้อีกส่วนที่เหลือนะครับ ก็มอบส่งต่อให้เพิ่นเรียบร้อยเลยสาวดำมันเกียว เพิ่นฮะ ยังบ่ได้มีคนมาลมอยู่หรอ หรือมีไม่มีมาหลายขนาด
บ่มี
โอ้ยอย่าว่า
เอาแท้สิตั๋วหยัง
อันเฟซเพิ่นก็อัพให้คนกดไลค์แล้วแม่รูปโทรศัพท์ใหม่หั่น ฮะ
โอ้ยสิกดไลค์
ไม่ไผสิกดไลค์จังไดเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ คือมาแต่เทื่อนี่ก็ต้องยืนยันว่ามาฮอดแล้วเด้อทุกคน ยิ้ม น้องสาวเพิ่นผัด น้องสาวเพิ่นผัดบ่มาเนาะน้องสาวนี่เนาะ หนึ่งสองสาม เออ งามอยู่
โอ๊ยตายโลด
เป็นอย่างไร งามอยู่
ขี้ร้ายเกิน
โอ้ย
<laughs>
อันหาบ่ใส่เสื้อได้เดี๋ยวนี้ฮะ ไม่อยากถ่ายอยู่ฮะเพิ่นหาบ่ใส่เสื้อเพิ่นบ่มีเสื้อใส่บ่หรือจังได
บ่มักใส่
บ่มักใส่เนี่ยเป็น
ยามหนาวก็ยังบ่ได้ใส่
ป่าเป็นแม่ยิงจังไดคือบ่ใส่เสื้อ ฮะ มาโชว์นมให้คนอื่นเบิ่งเด้ เอ้ยเนาะ
ยกในเฮือนเด้
ฮะทุกคนมา ฮอดมาถึงเรียบร้อยแล้วมาฝากแล้วขอบคุณคุณสุรินทร์นะครับ ที่มอบ เงินให้น้องดำนะครับเอาขอบใจเพื่อนนะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
นะ เท่านี้แหละฮะ โอเค <laughs> หันไปฟันเล่นนี่ตลอด ฮะบ๊ายบาย เออทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ